I lost yeah. Now let's go.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม เจ็ดเรือยอชคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะครับ อ่ะสำหรับรอบนี้มาเจอผมในช่วงค่ำนะ เอ
Okay.
อ กินข้าวกินน้ำกันหรือยังครับทุกคน อ่ะสำหรับรอบค่ำแบบนี้ผมก็นะ มาไม่ทันช่วง bonus time อีกแล้วนะครับ เฮ้ย ให้มันได้อย่างนี้ดิ ก็ไม่เป็นไรนะ ผมก็จะจัดย้ำมันสักหน่อยนะ มาดูนะครับว่า <laughs> หลังหลัง bonus time มันยังจะให้เราอยู่ไหมนะครับ กับแปะลูกรักคนนี้คนดีคนเดิมนะ เออ เพิ่มเติมคือเป็นไบโพล่านะครับ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะ เดี๋ยวแจกไม่แจก เดี๋ยวแจกไม่แจกนะครับ มาดูกันนะครับว่ารอบนี้มันจะแจกผมไหม อันนี้พกทุนมาที่สามร้อยนะครับ
Okay.
สามร้อยนี่ผมจะซื้อสามร้อยเลยดีป่ะ เชื่อในดวงแรกของเราไหม หรือยังไงดี อุ้ยแต่มันจ่ายซะด้วยดิ ว้าว ซื้อเลยแล้วกันนะครับนะ <laughs> กับดวงแรกของเรา มามา มาเพื่อน โชว์สวยครับ เอาดิ ก็คือถ้าไม่ได้ก็จบแยกย้ายนะทุกคน ยังไงเพื่อน ลูกรัก ลูกรัก เอาดิ เฮ้ย ยังไงเพื่อน สวยครับได้อยู่ โอ้อ่าต่อ ต่ออีกหน่อย <laughs> คือจะพอก็ไหนๆอะถ้ามันจะไม่ได้แล้วก็นะ สวยครับเพื่อน เอ้ย ซีดซีดสวยครับ หยุด หยุดตรงนั้น เออ อย่างนั้นแหละ ไอ้ลูกรัก พอยอดขมองอิ่มนะ มา โอ้โห ไม่เบ้าดิ เอ้ย สวยครับเคได้อยู่ มาฉิงลงไหม โอ้โห อะไรวะ เฮ้ย ไม่อย่างนั้น เชี่ยละ ยังไงเพื่อน อุ้ยได้อยู่ประทัดอุ้ย นึกว่าไม่ได้แล้วนะ โอเค ที่เหลือคือกำไรละหกทีเนี้ยคือของเรา สวยครับหุยเจยาวมาเลยเคลงไหม นี่เสียดายชิง โอ้ยแต่ประทัดพันเจ็ดครับพันเจ็ดยี่สิบแปด เฮ้ยเอาดี สองแดงโอ้พันแปดสิบ เฮ้ย ดีเกินไป บอกเลยว่าดีเกินไป เปิดเดียวจบเลยไหม ยังไงเพื่อน สวยครับประทัดอย่างนั้นชิงอุ้ยแต่ได้เคอุ้ยเปลี่ยนเป็นวายชิงได้แน่นอนครับจังหวะนี้ยังไง สวยครับชิงอุ้ยเก้าร้อยหกสิบเอาดิ สี่พันสองแล้วตอนเนี้ย เอ้ย หนึ่งพันหกสิบสองบาทนะครับ สวยครับลูกเจ ยังไงต่อโอ้โหหมดนะ สี่พันสองร้อยสี่สิบสอง บาทถ้วน เอ่อมาเดี๋ยวผมจะต่ออีกสักหน่อยดีกว่า เปิดเดียวจบมันก็กระไรอยู่นะ ตอนนี้มีที่ สี่พันสองร้อย แล้วนะครับ
Okay.
เออ จี๊ดเลยนะมันจี๊ดเลยนะครับ <laughs> ดีเกินไปอ่ะ เอาดียังไงเพื่อน ไป มาครับ จือเอ้ย เชี่ย กำลังดีๆคือแบบ <laughs> ฟิลอารมณ์ดีเลยอ่ะ มา โอ้ มาดิ เออ เมื่อกี้ยังไม่พ้นแปดเลยมั้งอะ สวยครับ มามามาเพื่อน สวยครับ <laughs> โอ้ย ไปข้างบน เออนะ เป็นไง สี่พันสองร้อย ไม่ชอบนะ สวยครับเอาดีเอาดีเอาดี ยังไงเพื่อน <laughs> โอ้ยได้อยู่อุ้ยลุ้น สวยครับมาแล้วมาแล้วไป ยังไง ขอร้องอย่าว่าว ใจหน่อยสวยครับ เคกับ เจ สองร้อยสิบหกบาทยังไงต่อเพื่อนอุ้ยเสียดายสิบ ทำไม โอ้ ลงมาแบบนี้ก็ตายเลยนะ เคได้อยู่ครับลูก เจ ลงไหมหรือ เอ ไม่โบบะปาเท่งนะ ยังไงเพื่อน โอ้โหกิ๊บ เงียบกริบ สวยครับ คิว กับสิบยังไงเพื่อน ได้อยู่ครับลูกเค เอ้ยเจมาอย่างนั้นครับประทัดได้แน่นอนนะอย่างนี้ สวยครับอุ้ยซองแดงซองแดงเหอะ <laughs> โอเคถือว่าได้กำไรมานิดหน่อยแล้วนะครับตอนนี้
Okay.
สวยครับมาแล้วไง เออหัวสิง ไอ้ยา มันเพราะทีเดียวเหรอหรือยังไง สวยครับ อย่างนั้นแหละเพื่อน เฮ้ยเอาดิ เคสวยครับเคได้อยู่ ยังไงล่ะทีนี้ สองร้อยสิบหกบาท
Wow.
มาครับ โอ้โห แปดร้อยห้าสิบแปดบาทนะครับอ่ารอบนี้นะตอนนี้มีอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย นะครับ
Okay.
แล้วก็จะเล่นไปอีกสักหน่อยแล้วกัน มาดูว่าเผื่อเผื่อมันจะแจกนะ มาจัดข้างบน บนก่อนยังไงเพื่อนสวย เอาแล้ว เฮ้ย จัดไปที่เบ็ดสิบบาทนะครับซื้อเลยปะ ยังไงเพื่อน ชุบ เฮ้ย เกินไป ยังไง เออ โอ้โห สวยครับ ผ่อนแรงซะด้วยเฮ้ย ยังไงเพื่อนสวยครับเอาแล้วมาข้างล่าง เอออย่างนั้นแหละเพื่อน ว้าว โอ้ อะไรวะ โอ้ หมดคำบรรยายนะ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว เผื่อมีโอกาส ดูก่อน เออ มา ลงไหม ซื้อเลยแล้วกันนะ ถึงจะจ่ายหนึ่งที จ่ายก็ซื้อ ไม่หนู สวยครับ เอาดิ เอาดิ สวยครับ ยังได้อยู่ เออ อย่างนั้นแหละเพื่อน <laughs> เป็นไง สี่พันสอง ไม่ชอบ ไม่งั้นก็ได้ออกไปแล้วเนี่ย ป่ะอีกสักทีนึง มาจ้ะ ยังไว้ใจไม่ได้นะ ยังไง โอ้ย ไอเวน สวยครับ ซิด ยังไง ยังไงครับสวย เอออย่างนั้นละเพื่อน เอาดิ เออ มาดิ ว้าว ปะ คูณน้อยแต่ขอ เออหมุนน้อยแต่ขอคูณเยอะๆ สวยครับ ร้อยยี่สิบมาละ ไหลลง สวยครับประทัด มาดิ ยังไงเพื่อน สองร้อยแปดสิบ เอาแล้ว มา มาดิ มาดิ สี่ร้อยหกสิบบาทครับ เดี๋ยวตามทุนอีก เท่าไหร่ สี่สิบบาทนะ
Okay.
โอ้โหเฮ้ย ไอ้หนู มาเค มาสวย โอเค ตอนนี้เป็นกำไรแล้วนะ ยังไงเพื่อน สวยครับประทัด มาต่อไหม โอ้ย เอ๊ะ ได้อยู่ เอาว่า ยังไง สี่ร้อยยี่สิบบาทครับ โอเค อืม <laughs> ยังได้เออยู่รอดตัวนะ มาครับประทัด ยังไงต่อเพื่อน โอ้ย หัวสิง อย่างนี้แหละ หกร้อยบาท โอเค ขึ้นพันพันสี่แล้วนะ รอบนี้ได้ ได้อยู่ครับเค ยังไงเพื่อน scatter scatter ขอร้อง โอ้ย ขอร้องก็มา เอาดิ เฮ้ย อืม มาเพื่อน สวยครับเคลูกนี้ ประทัดลงไหม มาครับสวย ยังไงต่อ ประทัดครับ ประทัดได้อยู่ โอ้ ลุ้นนะ ยังไงเพื่อน โอ้ย ไม่อย่างนั้นดิ ขอหน่อย หน่อยนึง สวยครับเจ หน่อยนึงของจริง ยังไง โอ้ อีกทีนึงอะ <laughs> อีกทีนึง สวยครับ อย่างนั้นแหละเพื่อน ได้อยู่ครับประทัด เอาแล้วไง สวยครับ <laughs> เฮ้ย โอเค สามร้อยยี่สิบ ว้าว สองพันสามร้อยสามสิบบาทนะครับ โอเคนะ พอดีกว่า โอ้ไม่น่าเล่นต่อเลยอะฮะ คง โบเดียวตอนนั้นก็น่าจะหนีแล้วนะ ผมคิดว่า <laughs> ดูดิ เล่นไปเล่นมา ดีนะที่ตามคืนได้อะ สี่พันกว่า โอ้โห มันก็ทำให้เราเห็นนะครับว่า อ่ะ ถ้าเราไม่พอนะ มันก็มีโอกาสที่จะเสียต่อนะครับ ถ้าเราแบบ บางคนเสียแล้วก็ หัวร้อนไง ใส่ไปเยอะอย่างเงี้ย หรือบางคนเอาเสียแล้วก็ไม่เล่นต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ทำให้โอกาสที่เราได้ไปตรงนั้นแล้วมันก็สูญเสียไปนะ สำหรับผมคิดว่าเล่นแล้วก็รู้จักพอเราก็จะเป็นผู้ได้นะครับ อ่ะ สำหรับใครนะที่อยากเข้าร่วมกลุ่ม Bonus Time นะครับ ก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เป็นคอมเมนต์แรกนะครับ อยู่ใต้คลิปนะ หากใครเข้ามาดูมาชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ